一人きり泣いていた寂しい夜、閉ざした扉開く鍵をあなたが見つけ出して。
測定不能のエネルギーを検出しました。
いきますよ。グリッターモーター。少々はしゃぎすぎでしょうか。さあ泳ぐのだ。わーははは。とドラゴサマータイム。これが夏ってやつなのだ。えーっと。んえ？
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับเกม Slime Isekai Memory อีกเช่นเคยนะครับผม
鍛錬でもしに行くか？
ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะฮะเรียกว่าเขาดาวใจจดใจจ่อเลยก็ว่าได้นะครับผมก็เป็นกาชาฤดูร้อนนะครับผมชุดว่ายน้ำของเรานั่นเองเย้มาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดจำไม่ผิดใน Twitter เดี๋ยวจะมีแจกตั๋วสุ่มอีกนะเหมือนจะมีแจกตั๋วสุ่ม แจกมาแล้ว10ใบนี่ แจกตั๋วสุ่มมาแล้ว10ใบผมไม่มั่นใจเพราะว่าในทวิตอ่ะมันเขียนว่าตอน 9:30 9:30 อาจจะแจกอีก10ตัวก็ได้นี่คือผมไม่มั่นใจนะก็รอดูอีกทีนึงนะครับผมก็ส่วนความสามารถตัวฟรีของริมูรุที่เราได้มาก็ผม spoil ไปจากคลิปที่แล้วเนาะคลิปที่เป็นพูดเกี่ยวกับรายละเอียดในไลฟ์นะครับผมก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับผมสำหรับคนที่ แปลภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยคล่องหรือว่าอะไรนะครับผมสามารถไปดูได้นะครับผม โอเคนะฮะก็มาดูรายละเอียดการอัปเดตวันนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมจากที่มีการอัปเดตตัวของเกมเมื่อคืนนะครับผมเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะสังเกตแล้วก็จะมีในส่วนของการอัปเกรดในส่วนของการ สร้างบ้านนะครับผมเรื่องการกดแล้วก็สามารถ fix เรื่องเป็นประเภทบ้านได้นะครับผมแล้วก็ทำการปรับเพิ่มความเร็วนะครับผมในการต่อสู้นะ action ให้มันเร็วขึ้นนะผมจาก 1.2 เป็น 1.6 จาก 1.6 เป็น 2.0 อะไรก็ว่าไปนะครับผม แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดแพ็คเติมเงินกันก่อนละกันนะครับผม ในส่วนของรายละเอียดแพ็คเติมเงินก็จะมีเข้ามา4แพ็คนะฮะก็จะเป็นแพ็ค summer หมดเลยนะแพ็คแรกนะผมเป็น แพ็ค400เพชรนะฮะก็มีราคาอยู่ที่ 1,450 บาทนะฮะในส่วนของแพ็คก็จะได้ตั๋วลุงนะครับผม โอ้แต่ตั๋วลุงได้400เพชร ปกติน่าจะแค่800นะฮะแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งเป็นแพ็ค849 บาทนะได้ตั๋วทองนะ Limited Shot เหรอ ไอตั๋วทองนี่คือผมยังไม่มั่นใจนะที่เหลือก็จะเป็นแพ็คเท่านี้นะเดี๋ยวเราไปอ่านรายละเอียดกันก่อนแล้วกัน โอเคในส่วนของรายละเอียดตั๋วนะครับผม เดี๋ยวนะ คือตั๋วทองเนี่ยเราสามารถสะสมแล้วก็เอาไปแลกตัวละครได้เลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอดูตั๋วลุงก่อนตั๋วลุงมันแพงเกินไปเดี๋ยวผมไปเช็คตั๋วลุงแป๊บหนึ่ง นะฮะ400เพชรตั๋วการันตี5ดาวนะครับผม เป็น5ดาวเดือนสิงหาคมด้วยนะฮะ ในส่วนของ5โอ้ เป็นตั๋วการันตีที่มันอ๋อเป็นตั๋วการันตี5ดาวที่ของตู้ชุดว่ายน้ำนะฮะโอ้ โอเค ก็คือการันตีตัวละคร5ดาวแน่ๆนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว Battle 75% แล้วก็ตัว Leader 25% นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ rate ออกนะ rate กาชา rate ออกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ rate drop เท่ากันหมดเลยเหรอไม่มีแบบคูณ rate อะไรเลยเหรอแบบโอ้2 จุด มันวัดใจเกินไปหรือเปล่าแพ็คนี้ <laughs> คือแพ็คมันแพงมากนะเพื่อนแล้วก็คือมันวัดใจมากเลยนะฮะคือมันไม่มี rate ออกเลยนะฮะว่าจะออกมิลิมหรือชูนะนะฮะดู rate มันดิคือ rate มันน่าเกลียดมากนะครับผมโอ้ยแพ็คนี้คือ ก็ถ้าไม่ใช่สายเปย์ก็ไม่แนะนำให้เติมนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดร้านแรกกันก่อนนะฮะ
よろしいですか？
จะเป็นในส่วนของร้าน ไหนอะร้านไหนอะ หรืออยู่ในหน้ากาชาน่าจะอยู่ในหน้ากาชานะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวดูนะ น่าจะอยู่ในหน้ากาชานะครับโอเคก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดอีเวนต์นะฮะก็จะมี quest มาเหมือนเดิมนะ quest ก็จะเป็นในส่วนของ Limited Mission นะฮะก็เป็นของ Tempest Age นั่นแหละครับผมก็ได้ของนู่นนี่นั่นไปนะครับผมแล้วก็บิงโกของริบรุนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ quest รายสัปดาห์ก็เดี๋ยวจะเพิ่มเข้ามานะฮะก็รอต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะมีบิงโกรายสัปดาห์มาให้นะฮะก็น่าจะประมาณช่วงเที่ยงนะฮะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียด quest นะครับผม
負ける気はしないが、話し合えるならその方がいい。
ก็จะมี quest collab นะครับผมของ slime นิกินะฮะก็เป็น part 1นะย้ำว่าเป็น part 1นะฮะพอเล่นแล้วก็จะได้รับเพชรรวมทั้งหมด100เพชรนะครับผมเป็นอย่างต่ำนะฮะแล้วก็เขาเหมือนจะพูดด้วยว่า เดือนนี้คือมันจะมา3 part นะฮะก็ part 1ตอนต้นเดือนนี้แล้วก็กลางเดือนมี part 2แล้วก็ปลายเดือนมี part 3นะฮะก็รอเพชรฟรีได้นะ300เพชรหนอๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของด่าน Tempest Age อันใหม่นะฮะก็จะเป็นของธาตุน้ำนะฮะก็ตีกับตัวชูน้ำนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์ใหม่นะครับผมก็อยู่ทั้งหมด32วันนะก็ บอสเป็นอะไรเนี่ย บอสเป็นฉลาม <laughs> บอสเป็นฉลามก็เข้ากับธีมดีนะฮะก็ส่วนของรางวัลก็เหมือนเดิมนะครับผมได้ตั๋วได้ตัวเศษตัวละครนะฮะแล้วก็ ตอน300เพชรก็จะได้ เศษลุงหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับผม เศษลุงตอนครบ 300,000 ได้เศษลุงตอนครบ 300,000 1 เศษนะครับผมก็จะประมาณนี้ของในร้านแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็มาดูไฮไลท์กันบ้างนะครับผมก็เป็นในส่วนของกาชาแล้วกันนะครับผมปึ๊บ อ๋อนี่คือตู้ตั๋วทองนะครับผม แยกกันเป็นตู้อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตั๋วทองคืออ๋อ ก็คือ ให้เราเติมตั๋วทองแล้วก็เอามาสุ่มนะเราสุ่มครบกี่ครั้งก็สามารถเอามาแลกหน้าตู้เท่านั้นเท่านี้ได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเป็นตั๋วเฉพาะสำหรับการซื้อเท่านั้นนะครับผมก็คือเราต้องเติมซื้อเท่านั้นหรือก็คือเราต้องเติมไปแพ็คเนี่ย <laughs> ให้ได้ตั๋วประมาณ18ใบถึงจะได้มิลิมให้ได้13ใบถึงจะได้ชนะนั่นเองนะ หนักเอาเรื่องนะ <laughs> หนักเอาเรื่องอยู่ใช้ได้เลยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็นี่นะครับผม skill สวยนะชูนะ skill สวยนะครับผม
グリッターモーター。
ใช้ได้นะครับผม
少々はしゃぎすぎ。
ออกแบบตัวละครค่อนข้างสวยนะครับผมโอนิชิของเรารอบนี้
さあ、泳ぐのだ。
เดี๋ยวรอดูตัวละคร part 2นะ part 2อาจจะเป็นชิออนหรือไม่ก็พีคหน่อยอาจจะเป็นแบบตัวละครอื่นนะครับ อาจจะเป็นตัวละครผู้ชายนะ <laughs> เป็นนี่มันรู้อะไรอย่างงี้เอามาคุมน้องสาว
夏ってやつなのだ。
<laughs> โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดของ skill กันบ้างนะเดี๋ยวชูนะจะมี skill ลูกเล่นใหม่อยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นการอธิบายนะครับผมในส่วนของความสามารถ status ของชูนะนะตอนเวล80นะฮะก็แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต่างๆของชูนะนะฮะแล้วก็ damage ulti ของชูนะนั่นเองจะแรงกว่าปกตินั่นเองก็คือเป็นตัว gen ใหม่เลยนี่คือ gen ใหม่ของจริงเลยนะครับผมชูนะ คือน่ามีมากนะครับผม โอเคก็เป็นตัวสายเวทนะฮะธาตุน้ำนะเป็น battle นะครับผมส่วน status นะครับผมก็จะนี่เลยนะฮะเยอะจริงนะฮะอันนี้เยอะจริง พลังชีวิตอยู่ที่ 6,991 นะฮะพลังโจมตี 3,330 นะปกติจะเป็น 3,300 ถ้วนหรือว่า 3,200 เนาะอันนี้คือเยอะกว่านะฮะแล้วก็พลังป้องกันจะเป็น 2,414 นะฮะอันนี้คือสูงขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมสูงมาค่อนข้างเยอะเลย ต่อไปนะครับผม Ultimate Skill นะครับผมก็จะเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะธาตุน้ำ magic นะ damage สูงสุดอยู่ที่ 470% เลยนะครับผมก็ปกติจะแค่ 450 เนาะอันนี้คือ boost ได้แรงกว่านะครับผมแล้วก็ทำการเพิ่มนะครับผมเพิ่มหลบ stun ให้กับทั้งปาร์ตี้นะฮะ 50% เป็นระยะเวลา2 turn อันนี้คือว่าเป็นการบอกใบ้ว่าบอสรอบนี้มี stun แน่นอนนะครับผมแล้วอันนี้คือ ulti เสร็จปั๊บนะครับผมทำการ buff กัน stun 50% เลย2 turn นะฮะเด็ดมากๆนะครับ skill ลูกเล่นใหม่นี้นะฮะเป็น ulti damage ไม่พอแล้วคือมี buff เสริมเข้ามาอีกนะฮะต่อไปนะครับผม Battle Skill นะครับผม Guilty Steam นะครับผมก็เป็นในส่วนของการ buff Soul Combo Damage นะฮะสูงสุดอยู่ที่ 70% เป็นระยะเวลา1 turn นะฮะและทำการ target ลด ต้านทานธาตุน้ำฝ่ายตรงข้าม1เป้าหมายนะครับผมหรือคือใช้กับบอสเลยนั่นเองนะเจอบอสธาตุไฟใช้ skill นี้นะ buff ไม้ตายแรงเท่า milim ลงไม่พอนะทำให้ธาตุน้ำตีแรงขึ้นไปอีกนะครับผมจุกมากๆนะครับผมต่อไป Beat Break นะครับผมก็จะเป็นการเปลี่ยน soul ส้มนะครับผมการเป็น soul ฟ้า2ลูกนะฮะก็ buff soul ฟ้าอีก10แต้มนะสูงสุดอยู่ที่10แต้มเป็นระยะเวลา1 turn นะครับผม ต่อไปความสามารถติดตัวกันบ้างนะครับผมทำการปลดตอนเลเวล84นะครับผมก็จะทำการเมื่อเรามีตัวละครต่อสู้3ตัวหรือมากกว่านะครับผมจะทำการเพิ่ม skill point 2แต้ม ทุกๆ2 turn นะครับผม โอ้ อันนี้ค่อนข้างเจ๋งนะฮะอันนี้ค่อนข้างเจ๋งนะจะเอามา คืออลิสตัวเก่าคือเพิ่มเยอะกว่าก็จริงแต่ว่าเพิ่ม turn ทุกๆ turn ที่3นะฮะแต่อันนี้คือเพิ่มทุกๆ turn ที่2นะฮะอันนี้ถือว่าดีมากนะครับผมโอ้ตัวเพิ่ม skill ค่อนข้างเยอะแล้วนะเนี่ย แล้วก็ในส่วนของ บทสูงสุดจะอยู่ที่4แต้มนะครับผม แล้วก็ EX skill นะครับผมก็ตามคาดนะฮะถ้าเกิดเรามีในส่วนของ Rimuru Tempest อยู่ใน Battle Slot นะครับผมทำการเพิ่ม Crit Damage อีก 4% นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ status ของ EX นะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม HP 180 นะครับผมพลังโจมตี 90 แล้วก็ Def อยู่ที่ 52 นะฮะก็เป็นมาตรฐานของสาย DPS นะครับผม ต่อไปนะครับผม Summer High มิดิมนาว่านะครับผมก็เป็นตัวสายเวทเหมือนกันนะเป็น leader นะครับผมก็ base นะครับผมเลือดอยู่ที่ 3,054 นะฮะพลังโจมตีอยู่ที่ 1,038 นะครับผม 1,382 ไม่ใช่ 1,038 น้อยไป แล้วก็พลังป้องกันอยู่ที่ 1243 นะ 1234 ก็ไม่ได้ <laughs> โอเคนะแล้วก็เป็นตัวละคร leader นะฮะก็ในส่วนของ lead นะฮะก็จะเป็นบวกพลังโจมตีธาตุน้ำนะแล้วก็บวกพลังโจมตีเวทนะครับผมสามารถเล่นทีมน้ำผสมเวทได้นะครับหรือก็คือเล่นกับตัวราฟาเอลตัวเก่ากับเวลซัสได้นะครับผมอลิสจะเป็นกายภาพเนาะ และก็ในส่วนของ support นะครับก็จะเป็นในส่วนของบวกโจมตีธาตุน้ำกับโจมตีเวท 5% นะครับผม <coughs> แล้วก็ในส่วนของ protection skill นะ Daco Summer Time นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำนะฮะ 5% นะครับผมแบบ Unlimited นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 10% นะครับผมก็คือเหมือนโดเวร่าสกายเลยนะครับผมก็ตัวบั๊กอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ทำการเพิ่มนะครับผมแต้ม skill ให้กับลูกแก้วสีฟ้านะฮะ 100% สูงสุดอยู่ที่ 500% ตอน จนจบการต่อสู้นะครับผมหรือก็คือสลับกับคาริบดิสนะฮะคาริบสลับกับเวโรล่านะเวโรล่าจะเพิ่มทุก soul นะครับผมแต้ม skill ทุก soul แต่ว่ามิลิมคือจะเพิ่มเฉพาะลูกแก้วสีฟ้าแต่ว่าเพิ่มมาสตาร์ท100สูงสุดอยู่ที่500ส่วนเวโรล่านะฮะสูงสุดอยู่ที่250แต่ว่าเพิ่มทีละ50นะฮะก็มิลิมจะได้ cost เยอะกว่าเนาะแล้วก็ทำการเพิ่ม skill cost limit นะครับผม40แต้มนะครับผม ก็ max อยู่ที่999นะครับผมก็จะประมาณนี้ต่อไป skill ติดตัวกันบ้างนะครับผมเมื่อตัวละคร3ตัวหน้าของเรานะครับผมมีพลังชีวิต 75% หรือมากกว่านะทำการลดต้านทาน critical เป้าหมายนะครับ <laughs> เป้าหมายนะ 6% นะครับผมสูงสุดอัพอยู่ที่ 9% นะถือว่าดีนะกดแล้วดีมากลดต้านทาน critical ฝั่งตรงข้ามทำให้เราติดคีง่ายขึ้นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ skill ต่างๆนะฮะแล้วก็ส่วนตัวละคร5ดาวในตู้ตอนนี้เนาะแป๊บนึงนะ ขอเช็ค5ดาวในตู้แป๊บหนึ่งนะครับผม ยังไม่ได้อัพนะครับผมยังไม่ได้อัพนะฮะก็ยังเป็น5ดาวเซตแรกอยู่นะฮะยังไม่มีอะไรอัพเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ ประมาณนี้เลยนะฮะยังไม่มีอะไรอัพเพิ่มเข้ามาโอเค ก็นะครับผมก็ใครที่อยากโดนก็โดนเลยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะกด10ใบแล้วกันนะ10ใบของฟรีที่ให้มานี่นะฮะผมก็ขอพลังให้ผมด้วยนะครับผมมิลิม เอ้ยปึ๊บ มันจะเค็มไหมเนี่ยของฟรีอ่ะ โอ้ยเสียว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 
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงได้ไหม ช็อตได้ไหมช็อตได้ไหมโหไม่ช็อตด้วยอ่ะคือมันเสียวนะท้องฟ้าแบบนี้ คือมันจะมีไหมแบบว่า roll เดียวคือแบบได้ครบทุกตัว คือผมอยากมี moment แบบนั้นมากเลยในคลิปอะ
おいおい、これって。
ลุงไหม ลุงลุงเอ้ยลุงลุงลุงโอเคโอเค ไม่เกลือนะครับ ไม่เกลือไม่เกลือ ขอจบเลยได้ไหม อยากจบเลยอ่ะ ผมอยากจบตรงนี้เลยอ่ะเฮ้ยมาเร็ว
わかったのだ。
เฮ้ย มา
これで私たち
เฮ้ยผมได้มิลิม ไอ้ผมได้มิลิมแล้วโอ้ยได้เร็วได้เร็ว
うわ
ไอ้ยะ
ドラゴ
รอบนี้มาเร็วมากนะครับผม สุดๆนะครับผม โอ้ย Draco Summer Time นะ ได้มาแล้วนะมิลิมนาวะของเรานะครับผม อีกสักตัวมาขออีกสักตัวชูนะอีกสักตัวจบเลยมาไม่โลภนะไม่โลภ อันนี้คือไม่โลภจริงนะเนี่ย มาอีกตัวได้ไหมขออีกตัวได้ไหมอีกสักลุงหนึ่งอีกสักลุงหนึ่งโอ้ยขาวจั๊วเลย เราโลภไม่ได้นะพอเฮ้ยลุง
リムル様への忠誠心であれば
โอ้โหเกือบแล้ว
私も負けませんよ。
โอ้โห โหชีออนร้อยไปแล้วไง โอ้ leader สองตัว คือถ้าเป็นชูนะคือจบแล้วอ่ะโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ได้มิลิมมาแล้วนะ ขอ cap ก่อนนะ10 roll นะโอ้โหย โอ้โห สุดมากสุดมาก ก็เอาไว้ก็ดีก่อนแล้วกันนะวันนี้ชีออนผม100ไปแล้วไงผมได้ชีออนมา2รอบแล้วเนี่ย โอเคนะก็ ถือว่าเป็นการเปิดที่ไม่ดูแย่นะที่ได้ leader มาก่อนนะ เพราะว่า leader คือมันยากกว่าตัว battle เนาะก็เดี๋ยวตัว battle เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอาจจะไปเปิดหลังไมค์นะฮะหรือว่าอาจจะฟาร์มตั๋วสุ่มก่อนนะครับผมค่อยว่ากันนะฮะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะส่วนตัวละคร part 2คือยังไม่รู้จริงๆนะว่าเป็นตัวอะไรก็เดี๋ยว รอก่อนเนาะรอลุ้นก่อนคือผมไม่อยากเสียเพชรเยอะด้วยไงเพราะว่ามันเหลือแค่ชูนะตัวเดียวแล้วเนาะมันอาจจะไปออกตัวฟรีก็ได้นะครับผมก็รอดูนะครับผม โอเคนะฮะก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมกดแชร์ด้วยก็ดีนะฮะ <laughs> โอเค ไปเจอกันใหม่นะครับผมโอยาซึมิบ๊ายบายจ้า
One, two, three タタタ大統領になったらね、ワクワクを捕まえるね。濡れたタオルで洗いざらい吐かせるね。